สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแอดในช่วงแรกค่ะของมือวันที่ยี่สิบห้าค่ะเดือนกรกฎาคมนะคะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพาพี่น้องมาเท่าสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่ห้วยขาแข้งพ่อพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางตำลาวค่ะในคลิปนี้มีแนวทางของพระกะเหรี่ยงเลขขันน้ำมนต์นะคะและก็แนวทางของปู่ห้วยขาแข้งตำลาวนะคะพี่น้องคะตำลาวทั้งสองท่านนะคะพี่น้องคะเอาแอกสิบอสุฟังเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อก็ตามรูปเทียนให้เบิ่งนะคะเป็นอ่าน้ำตาเทียนนะคะของพระกะเหรี่ยงเพิ่นเฮ็ดมานะคะพี่น้องคะให้พิจารณาช่วยกันแต่ว่าพระกะเหรี่ยงกับปู่ห้วยขาแข้งเพิ่นกับแปะมาให้เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเรื่องน้ำตาเทียนนะคะของพระกะเหรี่ยงนะคะพี่น้องคะได้มาห้าหนึ่งศูนย์กับห้าห้าพี่น้องคะห้าหนึ่งศูนย์กับห้าห้าสำหรับตำราของปู่ห้วยขาแข้งได้มาเก้าศูนย์เม็ดเดียวนะคะพี่น้องเด้อได้มาเก้าศูนย์เม็ดเดียวนะคะอ่านำไปพิจารณาเบิ่งไปพี่น้องคะอย่าลืมว่าเก้ากับหกเนาะอืมเก้ากับหกตัวเดียวกันนะคะพี่น้องคะเก้ากับหกตัวเดียวกันอ่าพิจารณาเบิ่งอันนี้แอดอ่าเว้าสู่ฟังซื่อๆเนาะพี่น้องอืมเว้าสู่กันฟังนะคะพี่น้องคะบัดนี้ก็มาแคปหน้าจอสวัสดีพ่อพี่น้องคะอาเดียพ่อแม่พี่น้องก็สิว่าโอ๊ยเบิ่งแล้วรวยก็จะแม่นหน้าให้แคปหน้าจอเนาะก็สิว่าล่ะเนาะพี่น้องอันก็ตามกฎกติกาเขาเด้อพี่น้องเด้อแปดนาทีนะคะพ่อพี่น้องคะสำหรับอ่าหนึ่งคลิปนะคะตอนหนึ่งคลิปนี่ต้องแปดนาทีอย่างหน่อยเด้อนี่พี่น้องอืมอย่างต่ำอย่างหน่อยก็คือแปดนาทีนะคะพ่อพี่น้องคะมาแคปหน้าจอกันได้เลยนะคะเอาพี่น้องคะแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของพระกะเหรี่ยงค่ะห้าหนึ่งศูนย์กับห้าห้าค่ะพี่น้องคะห้าหนึ่งศูนย์กับห้าห้าของปู่ห้วยขาแข้งนะคะเก้าศูนย์นะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะพี่น้องคะก็มีประมาณนี้เด้อค่ะเด้อสำหรับแนวทางอ่าช่วงแรกนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะแนวทางตำลาวของปู่ห้วยขาแข้งแล้วก็พระกะเหรี่ยงนะคะพี่น้องคะเดี๋ยวจะให้อ่าพ่อพี่น้องได้แคปหน้าจออีกรอบนึงหาเทียบพ่อพี่น้องท่านใดที่แคปหน้าจอบ่ทันนะคะให้แคปหน้าจอเป็นสองรอบไปเลยนะคะพี่น้องคะเพราะว่าคลิปนี้ก็ความยาวแปดนาทีพ่อพี่น้องแอดก็บ่รู้ว่าสิเอาคำใดมาเว้าให้พ่อพี่น้องฟังเนาะพี่น้องแอดก็เป็นคนที่เว้าบ่ค่อยเก่งอยู่แล้วค่ะนะพี่น้องคะก็เลยแบบว่าให้แคปหน้าจอสองรอบนะคะพ่อพี่น้องคะอืมให้แคปหน้าจอสองรอบกันไปเลยเนาะพี่น้องอ่ากสิมีแนวทางอีกหลายแนวทางอยู่เด้อพี่น้องนะบัดนี้ลงให้เบิ่งซาไปนิดนึงเพราะว่าแอดกลับไปธุระมาเนาะธุระแอปธนาคารมันใส่บ่ได้ ทางธนาคารตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเขาแจ้งมาว่าเบอร์โทรศัพท์ที่แจ้งตั้งแต่ไปเฮ็ดแอปใหม่ๆกับปัจจุบันนี้มันคืออ่าคนละเบอร์ ว่าซั่นเขาก็เลยล็อกแอปนั่นไว้เนาะแอดก็เลยใช้บ่ได้พ่อพี่น้องคะ ก็เลยไปติดต่อเขาไว้อ่าติดไปตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเพิ่นก็เลยบอกว่าถ้ามี เอส เอ็ม เอส จากธนาคารแจ้งไปเนี่ยจังค่อยกลับขึ้นมาธนาคารอีกรอบนึงเพิ่นสิปลดล็อกให้พ่อพี่น้องคะก็เลยได้ไปเพิ่นแจ้งเขามาตั้งแต่มื้อวันที่ยี่สิบหรือว่ายี่สิบสองนี่ล่ะแอดฮองก็สิได้ไปมื้อนี้บัดนี้ไปก็เอารถยนต์ไปดิบัดนี้พี่น้องเพราะว่าลูกเอามอเตอร์ไซค์ไปเนาะตอนแรกว่าจะเอามอเตอร์ไซค์ไปแล้วลูกก็เลยเอาไปโรงเรียนก่อน ก็เลยต้องเอารถยนต์ไปเอารถยนต์ไป หม้องจอดรถก็บ่มีดิบัดนี้พี่น้องก็เลยหาหม้องจอดรถอยู่บัดนี้ออกมาโท่มกันกับเด็กน้อยโรงเรียนเลิกโรงเรียนก็เลยมาฮอดบ้านซ่าซันนี่พี่น้องค่ะแอดก็ฟ้าวเนาะถ้ามีหยังที่ไปด่วนๆเนี่ยแอดว่าสะดวกสุดก็คือเอามอเตอร์ไซค์ไป นะคะพี่น้องคะสะดวกสุดก็คือเอามอเตอร์ไซค์ไปเนี่ยแบบด่วนๆเลยนะคะพี่น้องคะออกไปไกลเฮาจังค่อยเอารถยนต์ไปเนาะบางแต่ว่าบางเที่ยนี่แอดออกไปไกลนี่ แอดก็ยังเอามอเตอร์ไซค์ไปคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องคะ เอาบัดนี้เฮาก็มาแคปหน้าจออีกรอบนึงเนาะสำหรับแนวทางของปู่ห้วยขาแข้งพ่อพี่น้องให้แคปหน้าจอ สองเทียเลยนะคะอันใดที่แอดดำเนินการเองเพราะว่าแอดอ่าดำเนินรายการเองเนี่ยแอดจีให้แคปสองสองรอบเนาะเพราะว่าแอดบอกบ่เก่งสันนี่พ่อพี่น้องบ่มีคำใดบ่มีคำเว้าอันใดที่สิมาเว้าให้มันครบแปดนาทีนะพี่น้องก็เลยให้พ่อพี่น้องแคปหน้าจอสองเทียเอามาแคปอีกรอบนึงนะคะพี่น้องคะฝนกระตกพอฝนนี่ตกลิ้นอาทิตย์นี้ฝนตกลิ้นเบิดอาทิตย์นะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อพี่น้องคะพระกะเหรี่ยงหาหนึ่งศูนย์กับหาหานะคะ ปู่ห้วยขาแข้งเก้าศูนย์นะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ ฝนก็ตกมาอีกแล้ว สำหรับอ่า เอฟ ซี ท่านใดเนาะค่ะ ที่ถาแนวทางรับอิสราเอลเพิ่นมาเวลาเก่าเด้อตำลาวทุ่มครึ่งค่ะพี่น้องคะผู้ใดเพื่อนพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดอยากได้นะ อ่ากระโทรเข้ามานะคะตามเบอร์โทรที่แอดให้ไว้เนาะค่ะเนาะหรือว่าสิแอด ไอ ดี ไลน์เข้ามาสำหรับผู้ใดนะคะ เอฟ ซี ท่านใดที่อยากได้ อ่า รับ ลาวอิสราเอลติดต่อเข้ามานะคะพี่น้องคะบ่มีค่าใช้จ่ายดอกค่ะพี่น้องเพราะว่าแอดลงคลิปบ่ทันเนาะเพิ่นมาประมาณทุ่มครึ่งโทรมาบอกประมาณทุ่มครึ่งหรือบางเทื่อก็ทุ่มสี่สิบมันโหลดคลิปบ่ทันเนาะพี่น้องคะก็เลยจำเป็นต้องปล่อยลงในอ่าในกลุ่มนะปล่อยพี่น้องท่านใดก็อยากถ้าอยากได้ก็โทรเข้ามาเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ค่ะพี่น้องคะก่อนที่จบเนาะก็ฝากไปถึงอ่า ฝากไปถึง เอฟ ซี โอ้บ่แม่นฝากไปถึงอาจารย์หรือว่าเซียนนะคะที่บังเอิญเขามาเห็นคลิปนี้พอดีเนาะถ้าท่านนะคะอยากมาวางแนวทางให้กับ เอฟ ซี ทางช่องโทรเข้ามาได้นะคะตามเบอร์โทรศัพท์ที่แอดให้ไว้หรือว่า ซี แอด ไอ ดี ไลน์ นะคะเพื่อเพิ่มเพื่อนเข้ามาพูดคุยกันก็ได้นะคะตามตามสะดวกเลยนะคะได้ทั้งสองอย่างนะคะพี่น้องคะ เออได้ทั้งสองอย่างนะคะ นั่นละพ่อแม่พี่น้องคะ อีกสองนาทีพอดีพี่น้องเอ้ย อีกสองนาทียังไม่ทันได้หมดนะคะยังไม่ทันได้จบเนาะอีกสองนาทีนะคะพี่น้องคะพ่อแม่พี่น้องอยากให้ติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดกะ อ่าคอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์เข้ามานะคะแอดก็สิได้รัดคิวให้ก่อนนะคะรัฐบาลไทยก็ใกล้มือเข้ามาแล้วมื้อนี้มื้อนี้ก็ยี่สิบห้าแล้วอีกห้ามื้อหกมื้อนะคะพี่น้องคะก็สิถึงมื้อประกาศผลแล้วเด้อพี่น้องโอ้ยเดือนนึงเดือนนึงก็จะมันเร็วซั่นดิพ่อพี่น้องคะ ผ่านเข้ามานี่เดือนสิเข้าเดือนแปดแล้วเด้พี่น้องอืม ปีหน้าก็สิเฒ่าอีกแล้วเด้นี่พ่อแม่พี่น้องคะ โอ้ย จะแม่นเนาะ จะแม่นเฒ่าเร็ว เออลูกก็เป็นบ่าวขึ้นแม่ก็เฒ่าลงเฒ่าลงซั่นนี่พ่อแม่พี่น้องคะเป็น เป็นศิลวัฏจักรเนาะพี่น้องเนาะ อีกหนึ่งนาทีเด้อพี่น้องเด้ออีกหนึ่งนาทีนะคะอีกหนึ่งนาทีก็สิแปดนาทีนั่นล่ะพี่น้อง เอา แอดลืมเฮ็ดสัญลักษณ์บัดนี้ ลืมเฮ็ดสัญลักษณ์เอาผ้ามาคล้องสันดีพ่อแม่พี่น้องคะแอดลงทั้งสองช่องเนาะทั้งเบิ่งแล้วรวย channel กับเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกโอ้ยเว้ามาจนสิจบของก็สิคิดพ้อว่าต้องเอาผ้า มาเบี่ยงบ่ายให้มันแบบว่าให้เพิ่นรู้สึกว่าแตกต่างจังซี่นะพ่อแม่พี่น้องคะ โอ้ยจังซี่ล่ะเป็นประสาทเนาะเว้าจนสิจบคลิปแล้ว อืมเพิ่นก็เลยสิว่าไปเอาของเบิ่งเบิ่งแล้วรวย channel มาลงเอาเก็บติดเก็บซั่น พาเข้ามาเอาไปซักอยู่ เพราะท่านได้เก็บเข้ามายังว่าลืมอีหยัง โอ้ยตานายเนาะ จังซี่ล่ะเฒ่าแล้วก็เป็นประสาทไปทั่วไปทีบ อืมแอดเป็นประสาทแท้เด้พี่น้องคะอืม เอาคลิปนี้ก็ขยายเวลาออกไปเป็นเก้านาทีเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าแอดลืมเอาอันใดที่มาเฮ็ดสัญลักษณ์ว่า เว้าคนละเทียพ่อแม่พี่น้อง สิได้ให้ระบบเพิ่นเข้าใจ ว่าแอดเว้าคนละเทียบ่ได้เว้านำกัน นะคะพี่น้องคะนี่ล่ะเอากิ๊บมาติดนั่นล่ะ สังเกตแหน่เด้อท่าน <laughs> บอกกับทางระบบเพิ่นสังเกตแหน่เด้อบ่ได้เอาบ่ได้เป็น เอาอัน คลิปของเบิ่งแล้วรวย channel มาลงเด้อันนี้ของเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกต่างหากเนาะเว้าคนละเทียเว้าคนละเทียค่ะเว้าคนละเทียนะคะ ใส่กิ๊บอยู่ดอกเด้อนี่ให้มันเห็นแตกต่างกันอยู่นี่ เบิ่งแล้วรวย channel บ่ได้ใส่กิ๊บเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกใส่กิ๊บอยู่คลิปคลิปเดียวกันนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง อีกสามสิบวินาทีเด้อพี่น้องเด้ออีกสามสิบวินาทีเอาเก้านาทีซะคลิปนี้เนาะอ่าของเบิ่งแล้วรวย channel นี่แปดนาที คลิปนี้เอาเก้านาที อีกสามสิบวินาที นะคะพี่น้องคะฝนกระตกซั่นเด้ เออฝนกระตกพ่อฝน เออก็เลยหาแนวมาแตกต่างซะ มันเริ่มให้พี่น้อง อืม บอกจนสิจบแล้วของก็สิของก็สิคิดพ้อซั่นดิพ่อพี่น้องคะเอาครบเวลาแล้วเด้อบัดนี้เด้อพี่น้องเด้อครบเวลาแล้วนะคะพี่น้องคะแอร์ก็สิได้ขอตัวลาพ่อพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะขอขอบคุญขอบคุณพ่อพี่น้องค่ะสำหรับการรับชมรับฟังค่ะขอขอบคุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่ห้วยขาแข้งค่ะสำหรับพ่อพี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่สิได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ค่ะแอร์กสิได้ขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้พ้อกันใหม่กับแม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ